สองจุดสามครับ เราให้มุม เก้าสิบสอง มาสองมุมนะครับ มันไม่ได้สัมพันธ์กันด้วย มุมตรงข้าม มุมแย้ง มุมที่จอดรถ มุมโน่นนี่มุมนี่ไม่มีเลย เออ งั้นก่อนอื่นครับ นี่ เก้าสิบสอง ก็จะได้ตรงนี้เป็น เก้าสิบสอง ไปด้วย ด้วยมุมตรงข้าม เพราะฉะนั้นมุมนี้ เก้าสิบสอง ด้วยนะครับ step หนึ่งครับ มุมตรงข้ามโตเท่ากันครับ แล้ว step ต่อไปเอาตรงนี้ไปใช้ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง ยังไงลูก โตเท่ากันแปลว่าต้องขนานกันใช่ไหม เนี่ย เก้าสิบสอง เท่ากันเลย ไม่ใช่ เออ มันไม่ใช่มุมแย้งดีมาก มันไม่ใช่มุมแย้ง ใช่เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามุมแย้งเนี่ย เราจะรู้ว่ามุมแย้งโตเท่ากันก็เส้นก็ขนานใช่ป่ะแต่ตรงนี้มันไม่ใช่มุมแย้งไง อันนี้มันเข้าอะไรลูก เอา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 พูดให้มันตรงๆกว่านั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ของมันคือเป็นมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกัน เออ เราต้องเช็คดูว่ามันรวมได้ร้อยแปดสิบหรือเปล่านะครับ โอเค step สองเนาะ จับรวมกันนะครับ พบว่า เก้าสิบสอง บวก เก้าสิบสอง มันได้ ร้อยแปดสิบสี่ มันไม่ได้เท่ากับ ร้อยแปดสิบ ตอนนี้ พบว่า step สอง มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดมันรวมได้ ร้อยแปดสิบสี่ มันไม่ได้เท่ากับ ร้อยแปดสิบ จึงนำไปสู่ข้อสรุปว่า เอ บี กับ ซี ดี ไม่ได้ขนานกัน